สวัสดีค่ะ มาเจอกับเกลรอบดึกนะคะ กับเกม FC Mobile นะคะ คิดถึงแฟนบอลด้วยค่ะ อ่ะ เกลก็จะมาสุ่มเพชร 4,000 เพชรครั้งแรกที่เกลจะสุ่มนะคะของกิจกรรมของลาลีกา
กา
ใช่ แต่อันนี้จะเป็น 97ถึง 107 ขายได้
ไอ้ขายได้ไหม
อันนี้ขายได้สิคะ ดูสิ
ว้าว
แต่มันจะเป็นกรอบสีแดงสวยเหมือนกันเนาะ
จะกำใหม่จะกำใหม่
ใช่ แต่ว่ามันมีโอกาสได้สูงน้อยนะ เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่ 97
แล้วก็มี76 ด้วย
ใช่ ใช่ 76 นี้ต่างหากไม่เกี่ยว แต่ 97 98 นะมีโอกาสได้สูง
อ๋อ
แต่ว่ามันขายได้นะ อย่าลืมเพราะว่าเกลม
ขายได้แม่ขายได้กี่เพชร
ียอดเงินทั้งหมด 903 ล้าน ก็ถือว่าสูงอยู่นะคะ ก็สามารถเอาไปขายได้ ก็คุ้มอยู่ ถ้าไม่ได้ตัวที่ต้องการใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ แกจะกดไหมคะ
กด
อ่ะ แกให้น้องเอาแกนกดนะคะ วันนี้น้องแกนมือดีนะ มีแต่คนบอกตัวเนี้ยเก่ง
เหรอ
เออ ที่เอาน้องแกนสุ่มได้จูดอ่ะ เขาเรียกเขาชื่อจูดเขาบอกดีนะ วันนี้น้องแกนสุ่มดีนะ อ่ะ นับก่อนไหม
นับก่อน
อ่ะ นับเท่าไหร่เลือกเลย
นับ15
โอ้ยเยอะไปเปล่า อ่ะ แล้วแต่น้องแกน
อ่ะเอา5
โอเค
1 2 4 5
1 2 4 5งงเลยจ้ะ
ใช่ 1 2
ว้าย
อ้าว
มือไปโดน มือแม่ไปโดน จบกัน เอาอย่าดมมาสิ แกน
มือดีมาก
มือดีมาก แม่น่ะไปโดนจอเมื่อกี้ ทุกที แกนแม่มือไปโดนจอเมื่อกี้อะแกนเห็นปะ
เห็นคือไม่ทำอย่างเงี้ย
แม่แม่แบบไปโดนแต้มมันไง
ไม่รู้ไม่ ทำไมแม่ต้องไปแต้ม
ก็แม่น่ะจะบอกว่ามันไม่มีแพ็ค2แพ็คนะ
อ่าฮะ
จะชี้ไง แล้วมือดันไปโดนจะเป็นลม 97 ST จะขายได้15 ล้าน
ว้าว
โอ้ my god เดี๋ยวไปขายก่อนรีบขายเลย ขายด่วน ขายแบบด่วนด่วน ก็ยังดีเอามาเติมทุน 15 ล้านก็ยังดี แล้วก็เดี๋ยวจะอัดไอ้นี่ด้วย จะเปลี่ยน FC บอกว่า ลงคะแนนเสียงว่า FC บอกว่าให้ เอา CAM พี่จูดมาแทนนะคะ ก็เดี๋ยวจะแทนทั้งหมดเลย
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยว
OVR รถอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแม่จะถ่ายทอดการฝึกนะ ให้กับพี่จูสก่อนแหละอันดับหนึ่ง เดี๋ยวแกนคอยดูนะ อ้าว แม่กดผิดหรือเปล่า ไม่ใช่พี่คนนี้สิ
อันนี้มันซีรี
นี่คนนี้ กดผิดจังงั้น แต่ยังไม่ได้ทันกดยืนยันนะ คนนี้พี่จูด พี่จูดสุดเท่ดีกว่า ทำไมมันนานจัง รอแป๊บนะคะ FC
อย่าใจร้อน
ใจเย็นๆ มันค้างหรือเปล่า
นี่มาแล้ว
มาแล้ว อ่ะทีนี้
อุ้ยนี่เม็ดแดงเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวไอ้นี่อีกแป๊บนึง นี่ <laughs> เยอะไหม อัดเยอะไหม มีตั้ง8มัดเค FC บอกว่าถ้ามัดเคไม่มีอ่ะ ก็ใช้ตัวเก่าไปก่อน เผอิญมีมัดเคอยู่
มัดเคคือคนนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาจะเอาทีละอย่างนะ อันนี้5ไป10โอเค
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว1
เพิ่มแรงไปแล้วหนึ่งเม็ดเขียวแล้วครับ
เม็ดเขียว ทีนี้
มันเพิ่มแรงได้ด้วยเหรอแบบเยอะๆอ่ะแม่
อ้าวแบตก็จะหมด แกน แย่แล้ว แย่แล้ว แบตจะหมด เดี๋ยวดับ
แบบแล้วสิบหรอ
เหลือ5
โอ้โห
เดี๋ยวแบตหมด ต่อ ดับแล้วจบเลย คลิปเคิร์ฟหายหมด ทีนี้ไปต่อ 15 ต่อนะคะ <laughs> FC บอกว่า มัดเคน้อยก็ไม่ต้องเผอิญมีมัดเคเยอะ
เม็ดฟ้ามาแล้วครับเม็ดฟ้าเม็ดฟ้า
ทีนี้นะ ไปต่อ ทีนี้แกนดูนะ ไป20นี่ไป20นะ
เม็ดอะไรเม็ดอะไรเม็ดแดงเหรอ
ไซส์ใช้มัดเค2
เม็ดแดงเหรอ
ไปแล้ว เท่ายัง เท่ากับพี่โซล่าคนเก่ายัง
เท่าแล้ว
เกือบเท่าแล้ว 108 ทีนี้ เดี๋ยวค่อยไป up skill ที่หลัง
พี่โซล่าร้อยอะไร
อันนี้มันต้องใช้5ยังไม่ครบ ต้องใช้ 5 มัดเคใช่
ไม่สี่
ยังไปถึงแต่ว่าแม่จะถ่ายทอดแล้วดูนะ
ถึงจะเป็นเม็ดแดงอะนะ
เนี่ย OVR 108 ละ เดี๋ยวก่อนนะ
เย่เท่าเดิมแล้ว
พี่โซล่า เขาบอกว่าคนนี้ดีกว่า เพราะว่าแม่ก็ต้องการคนที่โหดกว่าอยู่แล้ว อ่ะ นี่ใช้แต้มถ่ายทอดกัน ใช้แต้มถ่ายทอด500นะ หมวก
อือฮึ
แม่มีอยู่แล้วแต้มถ่ายทอดเกือบ 5,000 นู่นน่ะ อย่างเยอะอะ นี่ไง ไปแล้ว เห็นไหม เอาอีก ถ่ายทอดอีก ตันแล้วยัง ตันแล้วมั้ง ถ้าตันแล้วก็เดี๋ยวแม่จะลงถ่ายทอดไปเลย ทีนี้ ถ่ายทอดให้โก ไปเต็มที่ แล้วก็ หมดยัง พี่โซล่าถ่ายทอดหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ว้าว 15 15,000 ล้าน Attack 15,885 ล้านแล้วค่ะ OVR 108 เหมือนจะเพิ่มปะ เหมือนตอนแรกมัน 14 ปะ เหมือน 14,000 ปะแม่จำไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
Attack แม่จำ Attack ไม่ได้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมีอัพ การฝึก เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่ง นิ่ง ตึง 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 ตึง
ไม่เอาคนนี้ไปด้วยเลย
อ๋อ แม่รู้แล้ว แม่จะลองไป แม่จะลองไอ้นี่ แลกมัดเคดู ว่าแลกเปลี่ยนมัดเคได้เปล่า ช้ามากเลย ทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะ
เป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้
เป็นเพราะเน็ตเราหลุดหรือเปล่า ไม่หลุด เดี๋ยวแม่ลองดูสิว่าสามารถอัดมัดเค เพิ่มได้หรือไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย ไม่ครบอ่ะ ขาดคนหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
ไปซื้อที่ตลาดได้ไหม
<laughs> ลงทุนเกิน
ลงทุนไหม ซื้อที่ตลาดได้ไหมอ่ะ
ลงทุนเกินไปแล้ว
ได้ไหม ไปซื้อที่ตลาดดีกว่ามั้ง
ไปซื้อตัวสัก
สัก
700,000 600,000
มันจะมีขายไหมอ่ะ มีไหม
เออนะเอ้ยลอง
ลองไหมลองไหม ลองไหม ลงทุนไหม ก็มีตังค์เยอะแยะ กลัวอะไร เอาตำแหน่งอะไรดีอะ ไม่ต้องเอาตำแหน่งอะไร เอา OVR ต่ำสุด
เอา 89
80 เอ้ย 90 แล้วกัน ทุกคน เกลลงทุนซื้อนะคะ เงินเยอะ เงินเหลือเฟือค่ะ
เออ เออ
แล้วไหนอะ ดูยังไงอะ ว่าต่ำสุดยังไงอะ
อ๋ออ๋อเออเหรอ
OVR เอาไงดีอะแกน
มันไอ้มันก็ต่ำสุดแล้วนะ
หรือไง ต้องพิมพ์ว่าอะไรอะ เอาใหม่
งง
เดี๋ยวนะ
งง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 ง
ต้องพิมพ์ว่ายังไงอะ เราอยากซื้อ
เรตติ้ง90ถึงลอง 9 95 ไหมล่ะ
ถึง 995 แล้วกัน โอเคไหม
ได้ไหมอู้ได้แล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าวได้
งั้นก็เอาต่ำๆหน่อย
อยู่
ดีไหม
ดีดี
เอาแบบถูกๆอะ เอาแบบถูกๆสัก
เรา
ลงทุนนะทุกคน ไม่ต้องกลัว เงินเยอะ เกือบพันล้าน ไม่ต้องเป็นห่วง เงินเยอะ เพชรก็เยอะด้วย เพชรมี 30,000 นี่
ตอนนี้ลดเป็น20,000กว่าๆได้หรือเปล่า
ยังไม่ลด ยังไม่ได้ทำอะไร นี่ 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 เอาคนนี้ไหม เอาคนที่ถูกที่สุด คนที่ถูกที่สุด
อืม
เอาคนนี้แหละ ซื้อเลยนะ
อือฮึ
อ่ะ ลงทุนเกิน <laughs> โหลงทุนจัดอะ
<laughs> ลงทุน
เพื่อที่จะไปแลกมัดเค ลงทุนไหม ไม่มีใครลงทุนได้ขนาดนี้อีกแล้ว
แต่อาจจะมี
อาจจะมีอะแซวเล่นหยอกหยอก อาจจะมี FC แล้วนี่แหละ
หรืออาจจะคนอื่นนี่แหละ
สรุปอัดไม่ได้
อ่า
สรุปที่ซื้อมาใช้งานไม่ได้
แล้วก็
แล้วอยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย
มันต้องเป็นตำแหน่งอะไรหรือเปล่าหรือไม่ต้องอ่ะ
ฮะ มันต้องมีอะไรหรือเปล่ามันถึงแบบ
ต้องมีอะไรสักอย่าง
ฮะทำไมมันใช้งานไม่ได้อะ แม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่จะไปลองขยาย โบนัสแลกเปลี่ยนประจำวันสิ แม่จะไปขยายก่อนสิ ลองไปขยายคนนี้ไหม เกี่ยวไหม ขยาย ก็ไม่ได้อีกอะ ช่างมันเถอะ เอาไว้ EP หน้า อัดได้แค่นี้แหละ แล้วตลาดอะไรเนี่ย แล้วตลาดคืออะไร อ๋อ
โอ้ ไม่ได้ซื้อนานลืม
ไม่ได้ซื้อ อ๋อ ไม่ได้รับนักเตะ บ้าที่สุด โอ้ย ไม่ได้รับนักเตะแกน หากิ้งเลย
แล้วเดี๋ยวดูก็ว่าจะได้ไหม
ลองดูนะ โอ้โห อุตส่าห์ลงทุนก็ว่าหาไม่เจอ 1 2 3
สี่
4 5
ฮะนี่ได้ที่เราซื้อ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ ยังต่ำไปอ่ะแกน
มันต้องเท่าไหร่อ่ะ
ยังต่ำไปอ่ะ
มันต้อง
ขาดอีกอ่ะ ต้องเอาอีกคนหนึ่งไหม ใช่ไหม ต้องเอาอีกคนหนึ่งไหม เหมือนมันยังขาดไปอ่ะ
ต้องเอาอีกคนหนึ่ง
ลงทุนอีกแล้วลงทุนอีกแล้ว
เรา แม่สงสัยเราไม่ได้ซื้อนานจนลืมแล้วมันต้องรับอีกรอบ
ใช่ใช่ เราจัดไป ซื้อที่ตลาดลงทุน ลงทุนเกิน
โอ้เหงึก
เน็ตค้างเลย ลงทุนเยอะเกิน FC บอกโห ลงทุนมาก
เอาเท่าเดิมได้เหรอแม่
เอา 90 ถึง 95 นะ
อือฮึ
เอาเท่าเดิม ตังเยอะ ตังเยอะ ลงทุนจัด แล้วทำไมคนนี้มันมีแต่ 95 ล่ะ มันน่าจะได้ 94 9 อะไรไหม หรือมันต่ำสุดแค่นี้ หรือมันได้แค่นี้ต่ำสุด
น่าจะต่ำสุดแค่นี้เฮ้ยแต่หนูเห็นบางตัว80เลยนะ
เดี๋ยว เพราะว่ามันมีเศษอยู่ 8,700,000 ไง แม่อยากได้ตามเศษมันไง
อ๋อ แม่ลองเปลี่ยนเป็น94สิ
เป็น
94
93 ไหม
93 93
ลองเผื่อมันจะถูกกว่านี้
อ๋อเอ้ยได้อ่ะ
เออ นี่ไง เพราะแม่มีเศษพอดี
อุ้ยได้อยู่เนี่ย6 ล้านเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ แม่มีเศษพอดีไง เออ นี่แน่ ซื้อได้ ซื้อเลย
ซื้อเลย
ซื้อเลย อ้าว อ๋อ นี่ไง ยอดคงเหลือ
9
อ๋อ โอเค ยอดยังเหลืออยู่ แหม สุดยอด ลงทุนเกิน ก็ยังไม่ต่ำนะ ก็ยัง 900อ๋อต้องรับนักเตะนะ
ไม่ใช่ว่าแลกไม่ได้นะลงทุนเกอร์
รับนักเตะก่อนนะ
เกือบลืม
ไม่ลืมนะ เมื่อกี้ลืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเกลจะแลกมัดเคได้หรือเปล่า EP นี้ยังฮาเลย งง อ่ะ เคลียร์ก่อน ได้หรือเปล่าเนาะ 1 2 3 4 5 เย้
สี่ห้า เย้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 
เย้ ได้แล้ว เย้ เอายืนยันเลยค่ะ ลงทุนเกินค่ะ อัดของเย
เย้
้
ลงทุนเพื่อมัดเค
ลงทุนเพื่อมัดเคนะคะ เพิ่มแรงไปเลย 1 2 3 4 5 เย้
สามสี่ห้า เย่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 
เพิ่มไปเลยค่ะ สุดยอด
เม็ด
นี
เม็ดแดง
่เม็ดแดง เม็ดส้มปะ เม็ดแดงหรือส้ม
เม็ดแดงเม็ดแดง
ว้าว วู้วู้สุดยอดค่ะ
เหลือเม็ดสุดท้ายเม็ดส้ม
สุดยอดเลยค่ะ ลงทุนเกินนี่
ต่อจากเม็ดม่วงคือเม็ดแดงใช่ไหม
ตบมือค่ะ เป็นไง แทนแทนแทน ก็ FC ต้องการบอกว่า คนใหม่อะโหดกว่า แม่ก็ต้องเอาคนใหม่ เพราะว่าก็ต้องตามใจ FC นิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาดูราคาที่เราอัดเสร็จแล้วดีไหม
อือฮึ
ว่า เมื่อเช้าที่เราสุ่มมัน 2,140 ล้าน
อือฮึ
มาดูว่าเวลาอัดแล้วเท่าไหร่ นี่นะจ๊ะ อัดแรงแล้วค่ะเท่านี้นะจ๊ะ เป็นไงคะ
แม่ CAM ตัวเก่าเราคืออันไหนอะ
CM คนเก่าเราพี่โซล่าคนนี้นะคะ คนนี้ เอาไปเป็นตัวสำรองได้เขาบอก เราดึงไปเป็นตัวสำรองไหม
ได้ได้
เนาะเพื่อเวลาแบบ
โอ้ยเนี่ย
เราไม่ค่อยได้เอาไว้ตัวสำรองเลยเนาะ
อือฮึ
ใช่ปะ
อันนี้แหละ
ว้าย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 เอาใหม่
โอ๊ย <laughs> โอ๊ย
เดี๋ยว ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะ เดี๋ยวเราดึงไว้เป็นตัวสำรอง อ่ะ ดึงไม่ได้อีก
กด
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออลงไป
นี่ ดีไหม เฮ้ยแต่อันนี้มันจะลดปะ
เรียบร้อย
ลดหรือเพิ่ม เหมือนมันเพิ่มอยู่นะ
หมายถึงอันเนี้ยเหรอ
เออ อันนี้ทำไมแอทแทกเหมือนเพิ่มนะ
อันนี้มันเพิ่มแม่เมื่อกี้มันยังเป็น15อยู่
เออ ก็ดีนะ เขาบอกเอาไว้เป็นตัวสำรองสลับไง ใช่ไหมล่ะ
พี่โซล่าเม็ดแดงเย่
นี่ไง นี่นะคะ โห อัดแรงสวยงามค่ะ ราคา 3,000 กว่าล้านค่ะ อัดแรงก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ สุดยอด สุดยอดเลย เย้ ปลื้มปิ่ม ปลื้มปิ่ม สุดๆ ตามใจ FC สุดๆ <laughs> แล้วไงต่อ เราจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวเราเล่นลาลิก้าสักหนึ่งแมตช์ อันนี้ไม่ใช่ นี้เราโหวตไปแล้ว อันนี้ไปที่ Star Pass เราได้อะไรบ้างไหม ไม่ได้ เมื่อกี้เครียดเลย อุตส่าห์ลงทุนซื้อ สองตัวนักเตะกี่ล้านนะแกน ตก20 ล้านปะ
อือฮึ
ใช่ปะคนแรกเท่าไหร่เก้า
9 ล้าน
กว่า คนที่สองตีว่าเกือบ8
9ล้านกว่า
ล้าน เกือบ20 ล้านอะ
ใช่
ลงทุนจัดที่ไหนได้ลืมรับนักเตะโอ้โห
ลงทุน ตัวแรกนึกว่าอีไม่ได้
นึกว่าเอ้า นึกว่ามันแบบไม่ให้ แบบซื้อแล้วมาอัดอย่างนี้หรอ หรือไง ตอนแรกก็ยังงงอยู่ อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
อร่อยไหมคะไอติม
อร่อยแต่หนูอิ่มแล้ว
โอเค ว้าว
อ้าวรับได้
นอนหลับฝันดีเลยคืนนี้ เปลี่ยนคนใหม่ได้3,000กว่าล้าน คุ้ม
แม่นอนหลับฝันดีแต่หนูนอนไม่หลับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่า
มอสเหรอ Minecraft เหรอคะ
ใช่
Minecraft ยังไม่ค่อยสำเร็จใช่ไหม
ใช่
ยังลงมอสไม่สำเร็จ
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปหาข้อมูลเพิ่ม
เดี๋ยวไว้ติดตามชมนะคะ FC ของ ที่ติดตามมาจาก Minecraft ก็รอชมนะคะ เพราะว่าน้องแกนเขาลงมอสอยู่เขา แต่เขายังทำไม่สำเร็จตอนนี้
ลง add-on
เอาไว้มา ลุ้นกันว่าน้องแกนเขาจะลง Minecraft ลงมอสอะไร
โอเค
คอยติดตามและให้กำลังใจน้องออร์แกนด้วยนะคะ ไหนคนไหนนะ พี่ว่าเมื่อกี้ ไม่ใช่พี่แจ็คสันไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
คนไหนนะอยู่ตรงกลางๆ
คนไหนนะอะไรอะขัดขาเหรอ
<laughs> ลมน่ารักมาก
แม่ก็ส่งให้เพื่อนใกล้ๆสิ
เอ๊ะคนไหนนะ
อ๋อ
ที่เราออกที่พี่จูดอะ
นี่หรือเปล่าพี่จูด
พี่จูดชื่อภาษาอังกฤษคนไหนนะลืมแหละ อันนี้พี่เบคแฮม พี่แจ็คสัน
เฮ้ยแม่จำชื่อได้ด้วยเหรอ
จำได้ อันพี่โด
อันนี้พี่โรนัลโด
พี่โดจำได้ใหญ่เลย
ยิ่งจำได้แบบเยอะสุดคือพี่โด พี่ โร
นี่เนี่ยคนนี้ป่ะ
นัลโด
เบลลิงแฮมป่ะ
เบคแฮม
เบลลิงแฮม ใช่ป่ะ
อ่ะคล้ายๆเบคแฮมเลย
อ่า พี่จูดเบลลิงแฮมป่ะ
มงเลย มงเลย อุ้ยเกือบอ่ะ
เกือบอุ้ยเกือบ
อุ้ยก็เข้าอยู่ดี
เก่งมาก
เมื่อกี้เกือบแล้วก็เข้าอยู่ดี
เออ
พี่ซินโก้ พี่อะไรนะพี่จูดเหรอ
ได้
อันนี้พี่แจ็คสัน เอ้ยพี่แจ็คสัน พี่เบคแฮม อะไรอะพี่อะไรอะแม่
โอเคค่ะ ก็จบภารกิจแล้วเนาะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษา คือคอมเมนต์บอกตลอดเลยเวลาเกลถาม เกลไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็มีที่ปรึกษาก็คือ FC นี่แหละก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ฝันดีค่ะ สวีทดีม บ๊ายบา
บุยสบุย
ย